โอเคครับผมก็ขอสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bankman นะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้พี่บอกเลยนะครับว่าเป็นโค้ดแบบทุกคนต้องไปเสี่ยงดวงเอานะครับผม อันนี้จริงๆนะครับผมว่าเพราะว่าเป็นโค้ด skin นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ skin หรือฮีโร่น่าจะ skin นะครับผมนะ ก็คือนะครับ โค้ดนี้เนี่ยทุกคนต้องเสี่ยงดวงก็คือมันจะสุ่มนะครับผมนะ ถ้าใครไม่ได้ก็จะไม่ได้นะครับ มันก็จะได้เป็นพวก ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin นะครับผม ถ้าใครได้นะทุกคนมันก็จะเป็น skin ให้เราเลยนะครับผม อันนี้จริงๆนะครับผมพี่พูดจริงๆนะนะครับพี่ก็จะมาแจกของฟรีอีกแล้วนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่ขอคนละ1ไลค์นะครับ ให้คลิปนี้ถึงสัก20ไลค์ก็พอนะครับผมนะทุกคน โอเคนะครับผมจะเป็นโค้ดอะไรเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับ อันนี้พี่บอกเลยนะว่าต้องมันได้จริงๆนะครับผม อันนี้โทรศัพท์ก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่า พี่ซื้อเครื่องนี้มาไว้อัดคลิปเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับผมนะ ก็จะเป็นของ Android นะครับผม เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมว่าพี่ไม่ได้เสียบไมค์นะ ก็ถือว่า test ไมค์โทรศัพท์ใหม่ไปในตัวเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผม ส่วนโค้ดที่พี่จะมาแจกนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับผม พี่ขอคนละ1ไลค์ก่อน กดให้พี่นะครับ กดไลค์ พี่ขอคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรก็ไม่ทราบก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้เสียบไมค์นะครับผม โอเคนะครับ เป็น CA นะครับผม แล้วก็ E นะ E แล้วก็ ZBZ นะครับผม แล้วก็ UDP นะครับผมนะ W นะครับผม แล้วก็ เป็น แป๊บนึงนะทุกคน B นะครับ G นะครับ โอเคนะครับผมนี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะทุกคน ผมก็บอกแล้วนะครับว่ามันต้องสุ่มจริงๆครับ แต่ว่าได้แน่นอนนะครับ ถ้าใครได้หรือไม่ได้ยังไงก็มาบอกพี่ด้วยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวพี่ไปรับแล้วก็ไปสุ่มของพี่เลยนะครับ ว่าพี่จะได้ skin นะครับ หรือว่า ชิ้นส่วนฮีโร่นะครับผมนะทุกคน ถ้าใครได้ชิ้นส่วนนี้ก็สามารถเอาไปแลกเป็นฮีโร่ได้นะทุกคน ไม่เสียเปล่านะ เดี๋ยวพี่ไปแลกให้ดูเลยนะครับผม ไปแลกชิ้นส่วนเก็บสะสมนะครับ แล้วก็เราก็จะเลือกรับฮีโร่ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม รอพี่โหลดจดหมายแป๊บนึงนะ ก็ขออนุญาตโหลดเดี๋ยวนี้เลยทุกคน ก็แบบ พี่ก็เพิ่งโหลดมาใส่เครื่องใหม่ไง ก็ถือแบบว่าใช้เครื่องใหม่โหลดไปเลยนะครับผม เพราะว่าอันเก่ามันอยู่ในเครื่องเก่าพี่นะ ที่อันโหลดแล้วอะ นี้โหลดมาใหม่มันก็ให้โหลดใหม่นะครับผมนะ โอเคนะครับผมกดไปเลย ไปที่ระบบนะครับผม แล้วก็ ROV นี่นะครับผม นี่นะครับเป็นกล่องแบบนี้นะ เปิดปุ๊บ ดูนะ โอ้โห ได้เป็นอันนี้นะครับผม บางคนก็อาจจะได้ชิ้นส่วน skin หรือชิ้นส่วนฮีโร่นะครับทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นของพี่อยู่แล้วนะครับ ของระบบอยู่แล้วนะ อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรถอะไรบ้างนะครับผมทุกคนนะ โอเคนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะพาไป แลกเป็นชิ้นส่วนฮีโร่เลยนะครับผม
โอเคนะครับผมนะพี่จะมาสอนหาชิ้นส่วน skin กับฮีโร่นะครับผม ก็นะครับผมอันนี้พี่อัดคนละเวลานะทุกคนก็ตอนนี้ฝนตกนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้จะได้ยินเสียงพี่ชัดอะไรยังไง ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้พี่ต้องใช้ไมค์นะพี่ต้องเสียบไมค์นะครับ ก็น่าจะได้ยินอยู่แหละแต่ว่าอาจจะมีเสียงฝนบ้างก็ขออภัยนะครับ โอเคนะครับ ไปที่อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะ ไปที่คลังนะครับผมนะ ไปที่หีบของขวัญนะทุกคนก็เป็นแบบพวกกล่องอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดมาพี่ยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยปึ๊บอันนี้ก็เป็นกล่อง skin นะทุกคนถ้าแบบมันของพี่เปิดไปแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะได้กล่องแบบพวกนี้มามันก็จะสุ่มให้เรานะ สมมุติยกตัวอย่างนะปึ๊บเราได้กล่อง skin ฮีโร่นี้มานะครับผมกดใช้ปุ๊บยืนยัน ได้แลนอย่างเงี้ยแล้วก็ skin ปุ๊บแล้วก็กดแลกไปสมมติ พี่เอา พี่อันนี้มีละ มีหมดแล้วสมมติเอาคิวก่อนแล้วกันนะครับผม นี่นะพี่ก็กดแลกไปแล้วนะครับผม ทีนี้ เดี๋ยว ถูกแล้วทีนี้เราไปที่ฮีโร่นะครับผม แล้วก็นี่กดตรง นี่ไม่ใช่เราต้องไปที่ร้านค้านะครับผมนะแล้วก็ไปที่ ฮีโร่ตรงนี้นะ แลกเปลี่ยนชิ้นพี่ก็หลงๆนิดหน่อยนะทุกคนไม่ได้แบบนี่นานละ ตอนนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าพี่มี ชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ยอยู่30นะครับทุกคนโอเคนะครับผมจะสังเกตได้ว่าพี่มีชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ครับประมาณ30อันนะครับผมนะทีนี้เราก็ต้องมาที่ ได้ชิ้นส่วนไม่ใช่เดี๋ยวทุกคน ปึ๊บ นี่นะครับผม แล้วก็มาที่แลกชิ้นส่วนฮีโร่ตรงนี้นะอันไหนที่เราแบบว่า เรามีแล้วอ่ะเราก็สามารถแลกคืนได้นะทุกคน สมมติพี่มีมังก้าอยู่5ใช่ไหม เอาเดี๋ยวนะทุกคน เมื่อกี้พี่แลกเป็นอะไรไปวะ นี่นาคอสสมมติพี่มีนาคอสอยู่นะครับผมมีอยู่27อันนะทุกคน พี่ก็จะนี่แลกกลับมาเป็นชิ้นส่วนฮีโร่ได้นะครับผม แล้วตรงนี้เนี่ย พี่ก็จะมาเพิ่มเป็น35เห็นไหม คือเราต้องมีจุดมุ่งหมายก่อนนะว่าเราจะเอาตัวอะไรพี่จะเอามาหลอดนะครับผมพี่ก็แลกไปแล้ว300กว่าอันนะแล้วก็เราก็กดแลกเลยตอนนี้พี่มีอยู่35อันใช่ไหมก็เลื่อนไปเลย ปึ๊บอย่างนี้นะทุกคน35นี่นะครับผมอย่างนี้นะครับผมก็ได้ฮีโร่มาแล้วนะครับผมก็เพิ่มเป็น337แล้วนะสำหรับของพี่นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะสอนงงๆหน่อยนะเพราะว่า แบบพี่ไม่ได้เข้ามาที่แรกตรงนี้นานแล้วนะทุกคนก็ขออภัยด้วยเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอาจจะมีเสียงรบกวนอะไร ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมจะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกดไลค์ให้พี่ด้วยแค่นี้แหละ